กลอนสดจากใจประจำวัน โดยพระมหานพดล สิริวัฒโน วัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ถ่ายทอดและลำดับภาพโดย ปู่ตุ๋ยเล่าเรื่อง ปาวานเจดีย์ที่ทรงปรงอายุไข ต่อนนี้ไปจะนิพพานสามเดือนผ่าน ทรงเผยแพร่พระธรรมมาเนิ่นนาน ปลงสังขารหาญกล้าถ้ารู้ธรรม วัดป่ามหาวันภิกษุณี มหาประชาบดีที่กำเนิดเลิศก่อนใคร เกสริยาทรงประทานบาทเอาไว้ พวกเราได้ไปกราบไหว้ระลึกคุณ